ได้รับเกียรติจากท่านที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและประมง ราชอาณาจักรกัมพูชา ได้มาเยี่ยมชมโรงเรียนโรงสีของเรา ได้สอบถามและให้ความสนใจในเครื่องจักร การออกแบบและการสอน ซึ่งยนต์ผลดีเรารู้สึกภูมิใจเป็นอย่างมาก ที่ได้รับความสนใจมาศึกษาและเรียนรู้การแปรรูปหลังจากการเก็บเกี่ยวมาแล้ว ได้เยี่ยมชมโรงเรียนโรงสีของเรา ได้ให้คำแนะนำหลายข้อหลายข้อนะครับ ซึ่งทำให้เรามีความภูมิใจท่านได้บอกว่าเที่ยวหน้ากลับมาจะมาคุยเรื่อง MOU เพื่อจะได้ส่งนักศึกษาผู้สนใจและเกษตรกรที่สนใจในเรื่องแปรรูปมาศึกษากับยนต์ผลดีครับ เป็นขอบคุณอย่างสูงครับ ที่ให้เกียรติเราได้ถ่ายทอดความรู้ ซึ่งจะทำให้เกษตรกรที่สนใจได้มีโอกาสที่ได้แปรรูปบรรจุขายสร้างแบรนด์ ยนต์ผลดี เรายินดีให้ความร่วมมือเป็นอย่างยิ่งครับ ขอบคุณมากครับ